สวัสดีครับ มีคนขอเข้ามานะครับ ขอให้ช่วยสอนวิธีการทำต้มยำปลา วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำต้มยำครับ วิธีการนี้สามารถนำไปทำขายที่ตลาดได้นะครับทำน้ำต้มยำไว้แล้วสามารถทำต้มยำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำไก่ ต้มยำกุ้ง ต้มยำปลา หรือต้มยำเห็ดสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับ ไปดูวิธีทำในคลิปนี้ครับ ท้ายคลิปมีอัตราส่วนให้แล้วก็คำนวณต้นทุนให้ดูด้วยครับ นี่นะครับสำหรับข่านะครับที่เราใช้จะเป็นข่าแก่แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแว่นๆนะครับ โดยที่ข่าเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเอามาต้มเป็นน้ำต้มยำที่เป็นน้ำต้มยำมาตรฐานของเราก่อนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราใส่ในต้มยำตอนที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ ก็เวลาผมหั่นนะครับ ก็ตัดพวกก้านพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยสำหรับข่าที่เราจะนำไปต้มนะครับ เราจะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะทุบให้พอแตกก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าทุบพอแตกนะ นี่ฮะ ทุบอย่างนี้เลยนะครับ ทุบพอแตกแบบนี้นะครับ ตะไคร้นะครับ สำหรับตะไคร้ที่เราซื้อมานะ เราก็จะลอกเปลือกข้างนอกออกนะครับ นี่ เราก็ตัดโคนแบบนี้ออกก่อนนะครับ ตรงใบใบเนี้ยเราไม่ใช้ตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็ทำการลอกเปลือก เปลือกข้างนอกออก นี่ฮะ ให้เหลือแต่ข้างในแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆ เวลาต้มจะได้ต้มง่ายหน่อยนะ ตัวในส่วนของตะไคร้เนี่ยที่เราจะไปต้มเราทุบพอแตกด้วยอืมอืมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องทุบพอแตกแบบนี้นะครับสำหรับตะไคร้ที่เราจะใส่เสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ เราจะต้องมาทำการหั่นเป็นเฉียงๆนะเราก็เหมือนเดิมครับ เราลอกข้างนอกออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราหั่นเป็นเฉียงๆแบบนี้ครับ อันนี้คือเสิร์ฟใส่ชามให้ลูกค้าเพื่อความสวยงามด้วยนะ เฉียงๆแบบนี้เลยครับนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลอกเปลือกข้างนอกออกด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับก็หั่นเฉียงเป็นประมาณนี้นะครับ เห็ดฟางที่เราซื้อมานะครับ ส่วนที่ดำๆนะเราก็เฉือนทิ้งนะครับเห็ดฟางเราจะไม่ล้างน้ำเพราะว่าจะช้ำน้ำนะครับ นี่ แล้วเราก็ทำการ หั่นนะครับ ถ้าเป็นดอกใหญ่นะครับเราก็จะผ่าสี่นะครับถ้าเกิดดอกเล็กเนี่ยหรือดอกกลางๆเราก็ผ่าครึ่งก็พอนะครับนี่นะครับ อันนี้ผ่าสี่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นเห็ดนางรมนะครับ หรือเห็ดนางฟ้านางรมหน้าตาจะคล้ายๆกันนะ นี่ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอันเนี้ยเวลาเราจะใช้เนี่ยตัวนี้เราต้องล้างแล้วก็บีบน้ำให้ดีนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ฉีกออกจากกันนิดนึง นะครับ นี่นะครับไม่ต้องกลัวช้ำนะครับบีบน้ำเลยนะครับล้างแล้วก็บีบแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวเห็ดเนี่ยมันจะอมน้ำนะครับ เนี่ยเวลาเวลานำไปใช้ก็ฉีกเป็นดอกๆแบบนี้ด้วยนะครับ นะฮะ ฉีกแยกออกจากกันนะครับจากช่อของเขานะแบบนี้ อันนี้จะเป็นเห็ดชิเมจินะครับเห็ดชิเมจิเนี่ยจะมีสองแบบนะครับมีสีดำกับสีขาว อันนี้เราจะทำเป็นต้มยำเห็ดด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เราก็ออกมานะครับแล้วก็ตัดรากนะครับ จับแยกนิดนึงก็ได้ อืมนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ เห็ดเข็มทองเวลาเราใช้นะครับเราก็ตัดรากออกด้วยนะครับ เห็ดพวกนี้ปกติจะไม่นิยมล้างกันนะครับเพราะล้างเราจะช้ำนะครับ ในส่วนของกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะตัดหนวดนะครับกับตัดตรงนี้นะครับแหลมๆนี้ออกนะ นี่นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็แกะเปลือก ไว้หัวไว้หางครับ อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ นี่เราแกะเปลือกไว้หัวไว้หางแบบนี้ หางนะครับเหลือไว้ข้อสุดท้ายก็พอนะครับนี่ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ๋อหนวดตัดให้เกลี้ยง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะเหลือก้ามเหลืออะไรไว้ด้วยนะครับ ปลากระพงนะครับผมได้ทำการเอาไส้ออกแล้วนะครับแล้วก็ขอดเกล็ดเรียบร้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะทำการแล่เอาเนื้อนะครับ สำหรับต้มยำนะครับเราก็จะใช้เนื้อนะ นี่นะครับ อันนี้นะครับเนื้อที่เราแล่มา เราก็จะแล่เนื้อทั้งสองด้านเลยนะครับ สำหรับปลานะครับเราจะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นโตนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรานำไปลงลวกนะครับเนื้อปลาก็จะหด สำหรับไก่ที่ผมใช้นะครับจะเป็นนี่ฮะ น่องไก่ติดสะโพกนะครับ เวลาเราสับเราก็สับทั้งกระดูกเลยนะ นี่นะครับเราก็จะสับเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวเนื้อตรงสะโพกถ้าเยอะไปนะครับหรือชิ้นโตเราหั่นนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนที่ติดกระดูกก็ต้องเก็บไว้ด้วยนะ พริกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องตำนะครับ นี่นะครับตำประมาณนี้นะครับไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะครับ พริกนะครับที่เราตำแล้วกลัวดำนะครับเราก็บีบมะนาวลงไปครับ เดี๋ยวเราต้องไปผสมกับน้ำต้มยำอยู่แล้วซึ่งมีความเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องว่าพริกจะเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราตั้งน้ำเลยนะครับเดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเตรียมน้ำต้มยำที่เป็นน้ำต้มยำหลักของเราก่อนนะครับอันนี้ผมใส่ไก่ลงไปก่อนนะครับเราจะต้ม ให้มันเป็นน้ำสต๊อกก่อนเลยนะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำที่เราต้มไก่นะครับ ก็เริ่มเดือดแล้วให้เราช้อนฟองออกครับ นี่นะครับ หลังจากที่ช้อนฟองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่เครื่องเทศเลย ข่าครับ ใส่ลงไป ตะไคร้นะครับ ที่เราทุบแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใบมะกรูดนะครับ ฉีกสักนิดนึงนะ อ่า ฉีกใส่ลงไปเลยครับ นี่ เราก็จะต้มเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้ผมต้มมา สิบห้า นาทีแล้วนะครับ จะทำการปรุงรสกันเลยนะครับ ผมใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ จากนั้นนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ เร่งไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการต้มให้น้ำตาลทรายละลายดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมรสดูนะครับ รสชาติจะออกเป็นรสชาติกลมกล่อมเดี๋ยวขอชิมรสหน่อยนะครับ โอเค รสชาติจะออกเป็นเค็มๆหวานๆนะครับ ตอนนี้ผมปรุงรสได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดออกนะครับ สำหรับไก่นี่ก็เอาไว้อย่างนี้ไปก่อนนะ สำหรับใบมะกรูดนะครับ อันนี้จะต้องเอาออกให้หมดนะครับ เพราะว่าใบมะกรูดเนี่ยพอต้มนานเนี่ยจะทำให้น้ำต้มยำเรามีรสขมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของใบมะกรูดด้วยนะ ส่วนข่าตะไคร้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดสมมุติว่าตักไม่หมดก็เหลือนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่ใบมะกรูดนี่ระวังขม มันไม่ถึงกับขมปีนะครับ แต่ว่ามันกินแล้วจะรู้เลยว่ามันออกขมๆนะอะไรเงี้ย โอเค นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอใบมะกรูดลอยก็ตักขึ้นนะครับ ไม่เป็นไร เราก็จะได้เป็นน้ำต้มยำแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เปรี้ยวนะ แค่หวานๆเค็มๆนะครับ เราก็จะอุ่นไฟอ่อนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงเสิร์ฟลูกค้ากันละ ต่อไปเราจะมาเตรียมเสิร์ฟต้มยำที่ลูกค้าสั่ง ผมก็ใส่น้ำต้มยำมาตรฐานของเราไปนะครับ น้ำกลางของเรานะ ถือว่าเป็นน้ำซุปต้มยำแล้วกันนะครับ ผมใส่สี่กระบวยครับ หลังจากที่ใส่น้ำต้มยำกลางของเราแล้วนะครับ หรือน้ำสต๊อกต้มยำเรานะครับ ผมก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป อันนี้เพื่อความสวยงามโดยเฉพาะเลยนะ เพราะว่ากลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรามีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ น้ำพริกเผา ใส่ลงไปเลยครับ ประมาณสัก สองส่วนสาม ช้อนแกงนะครับ คนให้น้ำพริกเผาละลายให้ดีเลย แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ใส่ไปสักสองช้อนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ารสชาติอยู่ในมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราต้องชิมนิดนึงนะ อืมเยี่ยม สามรสครับสามรสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราตักใส่ถุงเลยสำหรับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของต้มยำไก่น้ำข้นนะครับนี่นะครับเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยก็คือไก่ที่เราต้มกับน้ำน้ำต้มยำมาตรฐานเราเนี่ยนะครับใส่ไปสัก สองสาม ชิ้นนะครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะปนไปอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปตักใส่ถุงนะครับเตรียมเสิร์ฟ เวลาขายนะครับเราใส่ถุง ก็จะเป็นในส่วนของถุงไฮเดนนะผมใช้เป็นขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วนะครับ เวลาที่เราจะปรุงนะครับเราก็ใส่ พริกขี้หนูตำนะครับอ่าหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแกงครับแล้วผมก็จะมีในส่วนของนมข้นจืดนะครับผมจะใช้เป็นถ้วยตวงแบบนี้นะครับประมาณ สี่มิลลิลิตร หรือ สี่ มิลลิลิตรนะครับ เราก็จะ ตักในส่วนของต้มยำที่เราปรุงแล้วนะครับใส่ลงไปในถุง นะอ่า อันนี้ขายตลาดนัดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่นมข้นจืดลงไปเลยครับ ตามด้วยพริก พริกแห้งทอดนะครับ แล้วก็มัดปากถุง เสร็จแล้วครับอันนี้เป็นต้มยำไก่นะครับเป็นต้มยำน้ำข้น ผมก็ใส่น้ำต้มยำมาตรฐานของเราไปนะครับน้ำกลางของเรานะผมใส่สี่กระบวยครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ข่าไปสักประมาณ สามสี่ แว่น ตามด้วยตะไคร้นะครับสัก ห้าหก ชิ้น ที่เราหั่นไว้ ในส่วนของน้ำต้มยำไม่ต้องห่วงครับมีกลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราต้มน้ำของเราไว้แล้ว สำหรับที่ใส่ทีหลังเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการตกแต่งนั่นเอง แล้วก็ใบมะกรูดครับฉีกลงไปเลย สัก สามสี่ ใบครับ เบาแก๊สหน่อยนะ ไฟแรงไป ลูกค้าสั่งต้มยำเป็นต้มยำปลานะครับ เราก็จะนำปลามาลวก เราก็ตั้งน้ำไว้เลยครับ แล้วก็นำปลามาลวกเลยครับ ปลาเราจะชิ้นโตหน่อยนะ เป็นปลากระพงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะขายตามราคานะ ดูขึ้นอยู่กับตลาดเราด้วยนะครับ เราก็สามารถแนะนำลูกค้าได้ว่าเราใช้ปลาอะไร ปลานี่ก็ ตัวหนึ่งก็สามร้อยละนะครับ เราต้มปลาให้สุกเลยนะครับ ผมนำเห็ดฟางลงลวกด้วยครับ เราลวกในน้ำต้มปลาเลยนะครับ สักประมาณ ห้าหก ชิ้นนะครับ ตอนนี้ปลากับเห็ดสุกแล้ว เดี๋ยวเราตักปลากับเห็ดขึ้นเลย ค่อยๆนะครับ เพราะปลาสุกแล้วเนื้อจะค่อนข้างนิ่มนิดนึงนี่นะฮะ เอาไปใส่ในถุงเลยนะครับ ผมก็ใส่ ในส่วนของน้ำพริกเผาลงไปนะครับ คนน้ำพริกเผาให้ละลายดีเลย โอเค ตอนนี้น้ำพริกเผาละลายดีแล้วนะครับ ปิดเตาแล้วก็เดี๋ยวตักใส่ถุงเลยครับ นี่นะครับ ผมก็ใส่พริกขี้หนูที่เราตำนะครับ ถามลูกค้าด้วยว่าชอบเผ็ดแค่ไหนนะ อันนี้ผมใส่ไปหนึ่งช้อนแกง ตามด้วยน้ำมะนาวครับ สักสองช้อนนะครับ ใส่ไปเลย น้ำต้มยำที่เราปรุงก็ตักใส่ถุงเลยครับ สุดท้ายนะครับ นมข้นจืดเนี่ยผมจะใส่เป็นถ้วยตวงแบบนี้นะครับ ก็ประมาณสี่มิลลิลิตรนะครับ หรือประมาณสามช้อนแกงครึ่งนะครับ ช้อนแกงก็คือช้อนแบบนี้นะ สามช้อนแกงครึ่ง ช้อนแกงสามช้อนครึ่งครับ อ่า ใส่ไป แล้วก็ใส่พริก พริกแห้งทอดนะครับ ใส่ไปสัก สามสี่ เม็ดครับ ถ้ามีผักชีก็ใส่ผักชีไปด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำปลา เวลาลูกค้าสั่งต้มยำกุ้งนะครับ เราก็นำกุ้งลงลวกเลย วันนี้ผมจะใช้เป็นกุ้งแม่น้ำ ก็ ที่หนึ่งอาจจะสัก สองถึงสาม ตัวนะครับ เราก็จะต้องเคาะราคาเลยว่า อ่า หนึ่งพอชั่นเนี่ย สมมุติว่าผมใส่กุ้งสองตัว ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้เราต้องเอ่อคิดราคาด้วย แล้วก็ช่วงที่ลวกกุ้ง กุ้งลวกไม่นานนะครับ เพราะว่าลวกนานแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างนะ มันจะไม่อร่อยนะ เนื้อกุ้งมันต้องกรอบๆหน่อยนะครับ ผมใส่เห็ดลงไปต้มด้วย ประมาณสัก ห้าหก ชิ้น นะครับ กุ้งเดี๋ยวเราลวกแป๊บเดียว ลวกแค่พอสะดุ้งน้ำร้อนพอนะครับ เนื้อจะได้เด้งๆกรอบๆ เดี๋ยวเราตัดกุ้งครึ่งก่อนนะครับ ต้มนานเดี๋ยวแข็ง ผมใส่พริกขี้หนูตำลงไปหนึ่งช้อนแกงครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นน้ำมะนาวนะ ใส่น้ำมะนาวไปสองช้อน สองช้อนแกงครับ ก็สำหรับต้มยำกุ้งก็ระวังถุงรั่วหน่อยละกันนะครับใส่กุ้งลงไป อ่า เนี่ยระวังถุงรั่วด้วยนะครับอันนี้ <laughs> หัวหลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่หัวตามไปทีหลัง ใส่ไป นี่ครับ อันนี้ต้องบอกลูกค้าด้วยนะระวังถุงรั่วเห็ดฟางที่ต้มไว้ใส่ไป ใส่เครื่องต้มยำที่เราต้มเมื่อกี้นะครับ อ่าแล้วก็นมข้นจืดนะครับสามช้อนแกงครึ่งผมเตรียมใส่ถ้วยไว้แบบนี้นะครับใส่ไปเลย ตามด้วยพริกพริกแห้งทอดนะครับ สามสี่ เม็ดใส่ลงไป เสร็จแล้วครับต้มยำกุ้งครับบอกลูกค้าด้วยระวังถุงรั่ว ต่อไปนะครับเป็นต้มยำเห็ดคือต้มยำสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะครับ นี่ก็คือเห็ดเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางรมที่เราล้างน้ำเรียบร้อยบีบน้ำเรียบร้อยนะครับอ่าก็ใส่ไป ผมก็จะมีในส่วนของเห็ด ชิเมจิด้วยนะครับใส่เห็ดชิเมจิไปครับเห็ดชิเมจิมีสองสีครับสีขาวกับสีดำนะครับใส่ไปทั้งสองสีเลยครับ ฉีกๆแยกออกจากกันด้วยนะ เห็ดฟางครับต้องมีอยู่แล้วนะครับสำหรับต้มยำนะครับ สำหรับเห็ดเข็มทองเดี๋ยวเราใส่ทีหลังเลยนะเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเห็ดเข็มทองมันจะสุกเร็วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการลวกเห็ดนะครับ ให้สุกนะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก สองนาทีนะลวกไม่นานครับ อ่าอันนี้ก็ครบสองนาทีนะครับผมก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปลวกต่อเลย นะครับเห็ดเข็มทองลวกไม่นานเลยครับ สังเกตดูถ้าเกิดนิ่มแล้วอ่อนแล้วเนี่ยก็ตักขึ้นได้เลยเพราะว่าเส้นของเห็ดเข็มทองมันจะบางอยู่แล้วเนาะมันก็จะสุกง่ายเนี่ยได้แล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลยครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับในการลวกเห็ด อ่าอันนี้ก็เอาขึ้นเลยครับ เห็ดที่เราลวกนะครับเราก็มาใส่ถุงรอไว้เลยครับอืมแล้วก็ทำการปรุงนะครับ ผมก็ใส่พริกขี้หนูตำนะครับหนึ่งช้อนแกง ตามด้วยน้ำมะนาวสดนะครับสองช้อนครับ เป็นสองช้อนแกงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เทน้ำต้มยำนะครับที่เราต้มปรุงไว้นะครับใส่เลย นมข้นจืดครับ สี่มิลลิลิตรนะครับใส่ลงไปครับ แล้วก็เป็นพริกแห้งทอดใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วครับ ก็สำหรับต้มยำนะครับที่ผมแนะนำในวันนี้เป็นวิธีการที่เรารวบ ขั้นตอนบางขั้นตอนให้ไปอยู่ในขั้นตอนเดียวกันแล้วทำให้เราสามารถขายเมนูได้หลากหลายขึ้นถ้าเราทำเฉพาะต้มยำปลาไปขายตลาดนัดเราขายได้แค่ต้มต้มยำปลาอย่างเดียวถูกไหมแต่วิธีการนี้เราสามารถทำต้มยำได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งต้มยำปลาต้มยำไก่หรือถ้าใครชอบขาหมูนะครับแนะนำว่าให้ซื้อขาหมูมาตุ๋นให้เปื่อยเลยตุ๋นกับเครื่องต้มยำที่เป็นน้ำต้มยำมาตรฐานของเรานี่แหละนะครับเราก็จะมีต้มยำขาหมูด้วยนะครับวิธีการนี้เหมาะสำหรับที่จะทำไปขายตามสถานที่ต่างๆตลาดนัดหรือว่าออกบูธต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่าต้มยำถุงนึงเนี่ยที่เราทำขายเนี่ยเราควรจะขายเท่าไหร่ วัตถุดิบแต่ละตัวราคาไม่เท่ากันนะโดยเฉพาะปลากระพงราคาแพงถูกไหมคุณจะขายราคาเท่ากับต้มยำเห็ดไม่ได้นะไปดูคำนวณต้นทุนกันเลยครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของต้มยำตลาดนัดกันหน่อยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมแนะนำวิธีการทำน้ำสต๊อกต้มยำกลางไว้นะครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนวัตถุดิบหลักได้ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ในส่วนของตารางแรกเราคำนวณน้ำต้มยำนะครับ ผมจะใส่ค่ายิวให้กับวัตถุดิบทุกตัวนะครับ ผมมีค่าเผื่ออื่นให้ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คำนวณน้ำสต๊อกต้มยำสูตรนี้นะครับ ได้ทั้งหมด หก ที่ หก พอชั่นนะครับ ใช้เงินไปประมาณ สี่สิบแปดบาทสามสิบสาม สตางค์ เราจะนำตัวเลขนี้นะครับไปใส่ในตารางต่อไปนะครับ มาดูต้มยำไก่นะครับ ผมใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำต้มยำที่เราคำนวณไปเมื่อสักครู่นะครับ เราก็เอาตัวเลขมาใส่ตรงนี้แหละ มีนมข้นจืด มะนาว พริกขี้หนูตำ น้ำพริกเผา พริกแห้งทอดนะครับ เห็ดฟาง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด วัตถุดิบตั้งแต่น้ำต้มยำลงมาถึงใบมะกรูดนะครับ อันนี้จะเป็นวัตถุดิบ หลักที่เหมือนกันทุกตารางนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะวัตถุดิบที่เนื้อสัตว์ต่างๆ เท่านั้นนะครับ ก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ สามสิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาทสามสิบเก้า สตางค์ สมมุติว่าผมขาย เจ็ดสิบ บาท ผมก็จะได้กำไร สามสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ มาดูต้มยำปลากระพงกันบ้าง ก็เปลี่ยนวัตถุดิบหลักของเราเป็นปลากระพงนะครับ ปลากระพงเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมซื้อมานะ สามร้อย บาท เวลาแล่เป็นเนื้อล้วนแล้วเนี่ย ได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กรัมเองนะครับ เพราะนั้นผมก็จะใส่ในตารางนี้เป็นปริมาณเนื้อสด เนื้อปลาที่เราแล่ได้กับราคาที่เราซื้อมานะครับ ผมจะให้ค่ายิวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ หนึ่ง พอชั่นเนี้ยต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แน่นอนว่าราคานี้ขายตลาดนัดยากแน่นอนครับ เพราะราคามันสูงไป เอาแล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้ขายราคาถูกลง เราต้องเปลี่ยนวัตถุดิบครับ ถ้าเราสามารถหาปลากระพงที่ต้นทุนต่ำมากๆได้เนี่ย ก็จะทำให้เราขายในราคาที่ต่ำลง ได้นะครับ ง่ายขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สามารถหาปลากระพงถูกๆได้ล่ะ เราต้องเปลี่ยนปลานะครับ เปลี่ยนวัตถุดิบหลักตัวนี้ ผมเปลี่ยนเป็นปลาดอลลี่ครับ เป็นปลาดอลลี่แช่แข็งนะครับ สี่ชิ้นเนี่ย ราคา หกสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมทำเสิร์ฟลูกค้าผมก็ใช้ หนึ่ง ชิ้นเลยนะครับสำหรับ หนึ่ง พอชั่น แล้วเดี๋ยวหั่นเป็นสับเป็นท่อนๆเอา ต้นทุนตอนนี้จะอยู่ที่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบหก สตางค์ มาดูราคาขายนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าบาทสิบสาม สตางค์ เห็นไหม ต้นทุนลดลงละจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทเหลือ สี่สิบสี่ บาทกว่าๆ อ่ะ สมมุติผมขาย แปดสิบ บาท ผมก็จะได้กำไร สามสิบห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ต่อไปมาดูต้มยำกุ้ง สำหรับกุ้งแม่น้ำนะครับ ไซส์ที่ผมใช้ในคลิปนี้เป็นไซส์ขนาด สิบสาม ตัวโล เราลองดูนะครับว่าเราจะลดต้นทุนยังไงได้บ้าง ผมก็เปลี่ยนจากกุ้งแม่น้ำนะครับ เป็นกุ้งขาว ไซส์ สามสิบห้า ตัวโลนะครับ ก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วต้นทุนเนี่ยลดเหลือ ห้าสิบสองบาทสามสิบสอง สตางค์ ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ แน่นอนถ้าขาย ถุงละร้อยกว่าเนี่ยอาจจะแพงนิดนึง อ่ะ สมมุติผมขาย แปดสิบ บาท ก็จะได้กำไร ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบแปด สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูตารางคำนวณต้นทุนของต้มยำเห็ดรวมกันบ้างนะครับ วัตถุดิบที่เราเปลี่ยนนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของเห็ดเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นเห็ดนางรมหรือเห็ดนางฟ้านะครับ มีเห็ดชิเมจิ เห็ดเข็มทองนะครับ ก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วต้นทุนต่อต่อชุดนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองบาทหกสิบสอง สตางค์ ราคาโอเคนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ หกสิบห้าบาท ยี่สิบสาม สตางค์ สมมุติผมขายถุงละ หกสิบ บาท ก็จะได้กำไร ยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบแปด สตางค์ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นการนำเสนอไอเดียของการทำต้มยำขายนะครับ ขายตลาดนัด อยากได้วัตถุดิบตัวไหนนะครับ มีทางเลือกให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ